สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันนะแบบว่า <laughs> สายแล้วนะ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณเกือบบ่ายสองโมงแล้วนะคะ ของวันศุกร์ที่ หก กันยายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอกันใน อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยนะ อี พี ที่ สิบสอง นะคะของรอบสอบใหม่แล้วนะคะวันนี้ขออภัยหลายท่านที่รอแอดมินด้วยเนาะมาสายเนื่องจากว่าที่จริงคิดว่าน่าจะไม่ได้มานะแต่ว่าสุดท้ายก็มาจนได้นะคะเนื่องจากว่าติดภารกิจหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสต็อกของเพิ่งลงใหม่นะเช็คสต็อกของวุ่นวายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจจะสั่งสินค้าตัวไหนเนี่ยต้องบอกว่ารีบแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะสินค้าเข้ามาใหม่จากเกาหลีเพียบเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะรับชมแนวทางทั้งหมดย้ำเตือนอีกทีนะคะว่าเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเสียงจะยังชัดเจนไหมเพราะว่าวันนี้แอดมินเปลี่ยนไมค์ตัวใหม่เนาะเมื่อกี้ไมค์อีกหนึ่งตัวที่เคยใช้ปกติทุกวันนะคะแบตเตอรี่หมดเนาะชาร์จอยู่นะคะต้องขออภัยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะมาเริ่มต้นต้องบอกว่ายังคงเด็ดๆหลายแนวทางนะท่านผู้ชมอ่ะมาเริ่มต้นกันก่อนนะสำหรับใบนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เลื่อนไปแล้วก็เลื่อนมาไม่ได้นำเสนอสักทีนะคะอ่ะมาดูในส่วนของหลักร้อยนะคะของคนบนฟ้าค่ะผลงานเก่าก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะคะหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาตามภาพเลยนะคะให้มาที่ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะซึ่งรอบนั้นไม่มีสองและไม่มีสามหรือพูดง่ายๆว่าดับหลักร้อยสองกับสามเนาะก็ถือว่า หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ มาที่ หกศูนย์หก แต่ก็อย่างที่หลายท่านบอกเนาะว่าให้มาถึงแปดชุดด้วยกันมันก็มีโอกาสเข้าสูงนะคะก็ว่าไปเนาะรอบนี้สิบหกกันยายนค่ะให้มาตามนี้นะคะมีหลักร้อยเด่นสอง หนึ่ง ห้า แปด สาม เจ็ด เก้าแล้วก็ศูนย์ไม่มีแค่สี่แล้วก็หกหรือพูดง่ายๆว่าหลักร้อยดับสี่แล้วก็ดับหกนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะส่วนใหญ่ก็จะดูแค่เลขท้ายสองตัวแต่ถ้าเราเจาะเลขท้ายนะสามตัวหลักร้อยเข้าเนี่ยโอกาสที่จะใกล้นะมือเอื้อมรางวัลที่หนึ่งก็ใกล้เข้าไปทุกทีนะคะเดี๋ยวแอดมินจะวิเคราะห์หลักร้อยให้อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะไปเทียบเคียงกับหลายใบติวเนาะรอบที่แล้วสรุปบนเอ่อสรุปหลักร้อยของแอดมินไม่ผ่านเนื่องจากอะไรเพราะว่าหลุดหลายใบแอดยืนก็หลุดนะคะในส่วนของแอดกัปตันที่เคยเข้าดีพอนำมาวิเคราะห์ก็หลุดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้จะไปคัดใบที่เด็ดๆมาฝากแล้วก็วิเคราะห์ให้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะไปต่อกันนะคะแบบยาวๆเลยนะสำหรับใบนี้นะท่านผู้ชมจะเป็นข้อมูลของนะคะยอดเฮงต้องบอกว่าเข้าจริงให้จริงเนาะรอบที่แล้วแอดมินก็นำเสนอนะคะรอบที่แล้วนะเดี๋ยวขึ้นภาพผลงานเก่าให้แบบว่า หกรอบย้อนหลังเลยจะเห็นว่าหกรอบเนี่ยหลุดแค่เพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะยอดเฮงจะเป็นข้อมูลในชุดเลขเด่นบนอย่างเดียวบนฟ้าอย่างเดียวขึ้นเหนืออย่างเดียวนะคะรอบหนึ่งกันยายนค่ะเขาให้มาที่เลขเจ็ดเลขสี่แล้วก็เลขหกนะคะตัวที่ผ่านเข้ารอบคือเลขหกนั่นเองนะคะมาทั้งหลักร้อยและมาทั้งหลักหน่วยแต่จำได้หรือเปล่ารอบที่แล้วแอดมินได้วิเคราะห์ว่าโอ้โหเจ็ดเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะ <laughs> ว่างั้นนะคะแล้วก็ลื่นไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่า หลายท่านคงจะทราบนะว่าเจ็ดไปติดดับบนสายแข็งหลายสายอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะก็ว่าไปนะคะถือว่าเป็นผลงานที่น่าติดตามน่าสนใจนะคะสำหรับรอบใหม่สิบหกกันยายนค่ะยอดเฮงให้มาที่หก สามแล้วก็ห้าย้ำอีกทีนะว่ามีโอกาสไปได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะเดี๋ยวในส่วนของการวิเคราะห์นะคะเด่นบนฟ้านะคะเดี๋ยวแอดมินจะนำแนวทางนี้แหละมาวิเคราะห์เหมือนรอบที่แล้วด้วยนะคะอ่ะไปต่อกันนะคะสำหรับอ่ะก่อนจะไปต่อถ้าให้เดายอดเฮงถ้ามาจริงๆรอบนี้หก สาม ห้าท่านผู้ชมมองว่าตัวไหนมีโอกาสน่ามาแต่เท่าที่เรานำเสนอไปก็อย่างที่ทราบเนาะเลขสามเนี่ยชนเด่นกันเยอะมากๆเลยก็ถือว่ามีโอกาสเลขสามก็จะคล้ายๆเลขเจ็ดของงวดที่แล้วเนาะนะคะชนเด่นแต่ว่าจะมาไม่มาไม่ทราบเหมือนกันเนาะนะคะอามาต่อในส่วนของแอดทะเลใจกันบ้างหลังจากที่เข้าดีต่อเนื่องมาสองรอบติดต่อกันรอบล่าสุดหนึ่งกันยายนพลาดอย่างน่าเสียดายเนื่องจากสัญจรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าให้เด่นแปดกับเจ็ดมาดูตัวเลขแล้วศูนย์หกและเก้าสี่ไม่มีนะคะท่านผู้ชมรอบนี้จะเป็นอย่างไรสิบหกกันยายนให้มาที่หกศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เก้านะคะตัวเด่นคือเลขศูนย์และเลขเก้าสำหรับรอบสอบนี้เนาะแล้วก็เน้นขีดเส้นใต้มาที่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้าเป็นตัวเด่นนะคะแล้วก็มีสำรองที่นั่งที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะนี่คือข้อมูลของแอดทะเลใจท่านใดจะถามหาคุณดุยพราแอดมินลงไปให้แล้วไปย้อนดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ มาต่อกันที่นะคะในส่วนของสายหารใบสีแดงนี้กันบ้างรอบที่แล้วแอดมินได้นำเสนอและบอกว่ามันจะมีอยู่สองใบนะในรอบของสัญจรร้อยเอ็ดนะคะซึ่งหนึ่งใบให้มาที่เลขเจ็ดและอีกหนึ่งใบให้มาที่เลขแปดเราก็ได้คุยกันอยู่ว่าเป็นตัวเด่นที่ชนเด่นทั้งสองตัวและผลปรากฏว่าก็หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับรอบนี้จะเป็นอย่างไรสิบหกนะคะกันยายนค่ะให้มาหนึ่งใบนะคะตอนนี้เห็นหนึ่งใบคือใบนี้คือเลขเด่นสามนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นสามนะคะต้องบอกว่าสายหารเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะยังงงอยู่ว่าเป็นข้อมูลเด่นในส่วนของขึ้นเหนือหรือล่องใต้ต้องบอกว่ามีโอกาสไปได้ทุกที่ทุกทางเลยไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้หลักร้อยสิบหน่วยนะคะผู้ชมสามก็อย่างที่แอดมินพูดไปบ่อยๆเนาะชนหลายสำนักเหมือนกันถ้าในคลิปนี้ที่เราพูดถึงสามก็จะไปถึงนึกถึงแนวทางของยอดเฮงเมื่อกี้เนาะที่เป็นข้อมูลเด่นในส่วนของบนฟ้าหก สามแล้วก็ห้าก็มาชนกับสายหารนี้ที่เลขสามนั่นเองเนาะถ้าพูดถึงสามท่านผู้ชมน่าจะจำได้มีหลายใบที่ให้สามมาอย่างเช่นเจ๊ไลก็หลายใบเนาะนะคะที่ให้สามมาไม่ว่าจะเป็นกองปราบเจ้ามือนะหรือว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามประมาณนั้นนะคะ ถ้าพูดถึงเจ๊ไลแล้วก็มีข้อมูลอัปเดตล่าสุดมาด้วยนะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะสำหรับเจ๊ไลนะคะนอกจากบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามซึ่งรอบที่แล้วก็ให้หกมาหกก็มาจริงๆนะคะหกศูนย์หกเนาะรอบนี้ให้สามมาอย่างที่บอกแล้วก็มีชุดสามตัวเพิ่มเติมเข้ามาให้เผื่อท่านใดคิดไม่ออกนะคะให้มาที่ห้าสามหก สามหกเก้าแล้วก็สามแปดหกนะคะส่วนสองตัวสามสอง สามสี่ สามห้านะคะเลขเด่นสามเนาะแล้วก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นั่นเองนะคะนี่คือข้อมูลล่าสุดที่ลงให้เมื่อเช้านี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ไก่โต้งกันบ้างค่ะท่านผู้ชมไก่โต้งนะคะรอบสอบที่ผ่านมาหนึ่งกันยายนนะคะตัวเลขในลูกเต๋าที่มีสี่ตัวคือศูนย์ สอง แปด ห้าจับคู่แล้วถือว่าไม่เข้านะคะหลุดไปในรอบที่แล้วสำหรับรอบนี้ค่ะไก่โต้งนำโชคนะคะสิบหกกันยายนค่ะตัวเลขในลูกเต๋าสี่ตัวมีเลข หนึ่ง สอง สาม ศูนย์นะคะหนึ่ง สอง สาม ศูนย์นะคะ ปกติแล้วเวลาจับเป็นชุดสองตัวเนี่ยเข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวแอดมินจะจับเป็นชุดสองตัวให้แล้วกันเนาะว่ามีตัวเลขไหนที่น่าสนใจแต่ต้องบอกว่าเราก็จะไปสะดุดตาหลายตัวเหมือนกันเพราะว่ามีเลขสามที่เป็นเลขดังสำหรับรอบสอบนี้และที่สำคัญก็มีเลขสองมาด้วยนะคะสอง สามเนี่ยเด่นมากเลยสำหรับรอบนี้นะหลายคนก็บอกว่าหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์มาแรงนะคะหรือจะเป็นในส่วนของหนึ่ง สาม สาม หนึ่งก็มาแรงว่าอย่างนั้นเนาะ อ่ะเลขอะไรหนึ่งสามสามหนึ่งก็คงจะทราบดีนะคะก็ดังมาตั้งแต่นายกคนใหม่นะคะคุณอุ๊งอิ๊งนะคะนายกลำดับที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ผ่านแล้วกันนะคะ เอาละค่ะก็ต้องบอกว่าเมื่อพูดถึงนะคะในส่วนของไก่โต้งแอดมินเจอตัวหนึ่งที่ว่า ศูนย์สองเนาะมันจะจับจับชุดได้มันจะมีศูนย์ สอง สอง ศูนย์ไปนึกถึงข่าวหนึ่งที่แอดมินก็เลื่อนฟีดของ Facebook ไปบ่อยๆนะดูข่าวเกี่ยวกับตัวเลขเพื่อที่จะนำมาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะคะรอบที่แล้วต้องบอกว่า แอดมินอ่านข่าวเจอเอ่อลูกชายนะน่ารักน่ารักของคุณแม่ใบหม่อนแล้วก็เอ่อคุณ คุณแจ็คแฟนฉันนะคะที่แบบว่าคลอดลูกนะคะชื่อน้องคากิเนาะนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ารอบที่แล้วคุณแม่ของคุณแจ็คเนี่ยก็จะเป็นสายตัวเลขอยู่แล้วนะคะเป็นสายแบบ เอ่อนักเสี่ยงดวงนักเสี่ยงโชคอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็น้องคากิตอนเกิดมาเนี่ยรู้สึกว่าห้องห้องพักที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ออกรางวัลด้วยไม่แน่ใจจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าเป็นเบอร์ห้องพักเลยเต็มๆนะคะแล้วก็พอคลอดออกมาถึงบ้านก็งวดต่อไปรู้สึกว่าคุณย่าของน้องคากิก็ได้ตัวเลขจากนะคะได้ได้ตัวเลขจากน้องคากิเนาะแล้วก็มีคนถามน่าจะเป็นใน Facebook หรือ Instagram ไม่แน่ใจว่าตัวเลขของรอบนะคะวันที่ที่ผ่านมาหนึ่งกันยายนเนี่ยน้องให้ตัวไหนหรือว่าตีตัวเลขของน้องคากิเป็นตัวไหนปรากฏว่าคุณย่าเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะให้เก้าสี่ตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินไม่ได้แคปหน้าจอไว้เนาะให้เก้าสี่ตัวเดียวเลยแอดมินไปอ่านเจอก็เอะใจอยู่แต่ว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ชอบนะก็เลยไม่ได้ตามนะคะน่าเสียดายมากๆเลยรอบนี้แอดมินก็เลยไม่พลาดก็เลยนำข้อมูลมาฝากนะคะซึ่งจากข่าวเนาะเขาก็บอกว่าน้องคากิคือฮอตมากนะคะมีแต่คนถามว่างวดนี้ออกอะไรงานนี้คุณแม่ใบหม่อนก็เลยจัดให้ตามภาพที่ลูกชายทำมือบอกใบ้เลขเด็ดนะคะแล้วคนเข้ามาแห่คอมเมนต์นะคะน้องคากิเยอะมากๆเลยนะแต่ว่ารอบนี้เป็นคุณแม่ใบหม่อนแต่ว่าถ้าคุณย่าของน้องคากิเนาะให้ตัวเลขไหนมาเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะถือว่าเป็นแบบว่า น้องนะคะเป็นน้องน่าจะมีบุญนะคะแล้วก็น่ารักมากๆเลยเนาะให้ศูนย์สองตามภาพนะ มือขวาเนี่ยกำเป็นกำปั้นศูนย์นะคะอีกมือหนึ่งก็ชี้เป็นเลขสองสู้ตายประมาณนั้นนะคะหลายคนก็ตีไปที่ศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะนี่คือตัวเลขที่อัปเดตของน้องคากิลูกชายที่น่ารักนะคะของคุณแจ็คแฟนฉันนะคะก็นำมาฝากกันนะคะอ่ะมาต่อที่นะคะใบติวใบนี้นะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือแอดฟินิกนะคะล่าสุดก็ปล่อยข้อมูลในส่วนของตัวเด่นมาให้แล้วซึ่งถ้าย้อนดูรอบที่ผ่านมาจะเห็นนะคะว่าแอดฟินิกนะโพสต์บอกว่าจับคู่ที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยครับหกสัญจรแล้วหกมาจริงๆในส่วนของขึ้นเหนือที่หกศูนย์หกนะคะล่าสุดนะคะอันนี้ปล่อยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วในกลุ่ม ไลน์ แอดมินลงไปให้แล้วนะคะถ้าเก้ามาจะมาเลขอะไรเพื่อนๆร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็หมายความว่าตัวเด่นรอบนี้น่าจะเจาะที่เก้านะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะก็เอาไปดูก่อนแล้วกันสำหรับเก้าของแอดฟินิกจะได้ตัวไหนอย่างไรล่าสุดค่ะถ้าคิดไม่ออกว่าเก้าอะไรดีแอดฟินิกและแอดสวนแตงนะก็วิเคราะห์ออกมาติดลมบนเก้า เก้าสอง เก้าสามและเก้าหกนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านโชคดีนะนะคะนี่คือชุดแรกที่ปล่อยกันออกมาเดี๋ยวถ้ามีชุดอื่นๆปล่อยมาเมื่อไหร่แอดมินจะรีบอัปเดตให้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้จากที่แอดมินได้ลงข้อมูลนี้ไปนะคะเป็นในส่วนของล่องใต้ตัวเดียวสี่เก้าที่มาเก้าสี่นะคะหลายท่านก็บอกว่าผมเห็นก่อนเลขออกอยู่นะให้สี่เก้าจริงๆนะคะก็เป็นการยืนยันได้ว่าใบเนี้ยไม่ได้ข้อมูลที่ fake นะเป็นข้อมูลที่ให้จริงก่อนเลขออกเนาะและก็นำเสนอไปแล้วนะคะว่ารอบสิบหกกันยายนเนี่ยเขาให้มาที่สามหนึ่งหนึ่งสามนั่นเองนะคะซึ่งถ้าพูดถึงสามหนึ่งหนึ่งสามก็จะไปตรงกับตัวเลขเมื่อสักครู่นะของไก่โต้งเหมือนกันที่จะมีตัวจับคู่สามหนึ่งด้วยนะคะสามหนึ่งหนึ่งสามนะคะนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้นะคะเอาละค่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะท่านที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมนะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันและช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าหรือว่าร่วมสนับสนุน donate รายการของเรานะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานเดี๋ยวแอดมินขึ้นให้ทางหน้าจอนะคะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกของช่อง YouTube ของเรานะหรือว่า donate ผ่านทาง Super Thanks นะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะคะและที่สำคัญช่องทางในการติดตามแอดมินนอกจากจะอยู่ใน YouTube ก็ยังมีใน Facebook ด้วยนะคะสามารถพิมพ์ค้นหานะคะในเพจ Facebook เป็นภาษาอังกฤษชื่อเหมือนกับนะคะช่องหลักเลยก็คือ Big Bear Korea Channel นั่นเองนะคะฝากติดตามในทุกๆช่องทางด้วยแล้วกันส่วนท่านใดสนใจสั่งสินค้าก็ทักเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นอะไรดีๆเดี๋ยวแอดมินจะมาบอกเป็นระยะระยะแล้วกันนะคะเมื่อวานก็จัดโปรไปนะปังมากๆเลยแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ